สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ เขามีอะไรอยากบอกคุณในวันนี้ คนที่คุณนึกถึงเขา เขามีอะไรอยากบอกคุณในวันนี้ เขาอยากบอกคุณว่า ตัวเขา ใช้ความรู้ เหมือนเขากำลังศึกษาเรียนรู้ใช้ความรู้ เพื่อที่จะ ก้าวไปข้างหน้าเรียนรู้ชีวิตเรียนรู้นะคะกำลังศึกษาเรียนรู้ ทำความเข้าใจ เล่ร่อน เขาอยากเรียนรู้ศึกษา ในการเรียนรู้เพราะ อยากบอกว่า ขอโทษ ดูเขาจะทำผิดไปนะคะเขาขอโทษ ในตอนนี้เขาผิดไปแล้วแล้วคุณ ไม่เข้าใจเขายังไม่เข้าใจกันดูเขายังไม่ เหมือนหัวใจเขายัง ไม่มีคุณ คุณไม่สนใจเขา เขาเหมือนเล่ร่อนไม่มีจุดหมายปลายทางไม่มีความมั่นคงมั่นใจ ว่าคุณจะรักเขา เพราะเขากำลังเรียนรู้ หุ่นเชิด แล้วถ้ามีอุปสรรคปัญหาเนี่ยค่ะเขาจะยอมคุณ ทำตามที่คุณต้องการเขาขอโทษ ที่เขาผิดไป ดูเขาจะเสียใจ สองจิตสองใจ คิดตัดสินใจทำอะไรไม่ได้ ตัวเขา ไม่ได้เดินเหมือนตัดสินใจทำอะไรไม่ได้เขากำลังศึกษาเรียนรู้ เพราะการคิดตัดสินใจสองจิตสองใจไม่มั่นใจไม่รู้จะทำอย่างไรดีจะไปทางไหน อุบัติเหตุ มีอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นเหมือนกับว่าเป็นอุบัติเหตุเขาไม่ได้ตั้งใจเกิดขึ้น โดยไม่ได้ตั้งใจ แต่เขาก็จะเรียนรู้นะคะ ให้ความรู้เรียนรู้ศึกษาหาความรู้ทำความเข้าใจ คุณ เพราะเนี่ยค่ะ เขายัง เร่ร่อน คุมขังเขาทำอะไรไม่ได้ดังที่คิดที่ต้องการ เป็นอุปสรรคเขาอึดอัดทุกข์วิตกกังวลมาก มีปัญหาเกิดขึ้น เขาขอโทษ ว่าเป็นอุบัติเหตุ พักผ่อน การพัก เขาขอโทษ แต่พักผ่อนเขาก็เนี่ยค่ะ เรียนรู้ศึกษาหาความรู้ แล้วเขาก็พัก แล้วเขาอันนี้ก็ศึกษาหาความรู้ ทำความเข้าใจ ชีวิต ความรักระหว่างคุณ ให้คุณเข้าใจเขา เขาเข้าใจคุณ เพราะคู่กับไพ่ขอโทษ เขา เรียนรู้ศึกษา บนบาน เหมือนเขาอ้อนวอน ขอร้อง ให้คุณเห็นใจเขาด้วย เขาจะทำตาม เป็นหุ่นเชิด ทำที่คุณต้องการ อ้อนวอน บนบาน ทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วอ้อนวอนคุณ ขอร้องคุณ เขากำลังใช้ความคิดว่าจะทำอย่างไร ผจญภัย แต่เขาพร้อมที่จะผจญภัย พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะพบเจออะไร เขาอยากบอกคุณในวันนี้ พันธนาการ เรื่องราวหลายๆอย่างเข้ามาให้เขาแก้ไข เพราะเขาจะต้องใช้ความรู้ ให้ความรู้ เรียนรู้ ศึกษา ต้องการมีคนมาให้ความรู้นะคะ มาเหมือนต้องการอยากเรียนรู้ชีวิต ระหว่างคุณกับเขา เขาอยากศึกษาเรียนรู้ คุณ แล้วนี่หัวใจเขาก็ยังเร่ร่อนว่าเขาคุณกับเขายัง หัวใจเขา ไม่ได้อยู่ ไม่มีคุณ คุณไม่มีเขา เขาเร่ร่อน ไม่มีจุดหมายปลายทาง นั่งคนเดียว ไม่รู้จะไปทางไหน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาขอโทษคุณ ขอโทษ เขาอึดอัดมาก ตอนนี้เขาพักผ่อน เขายังทำอะไรไม่ได้ แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้นะคะ พร้อม พร้อมที่จะผจญภัย พร้อมที่จะเผชิญหน้าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น พันธนาการ ด้วยอุปสรรคปัญหาความหนักเหนื่อยหลายๆอย่าง เขาก็พร้อม พร้อมที่จะสู้ แล้วใบต่อมา แต่งงานมีความสุข มีคุณเป็นคู่ ความสุขสมหวัง เขามีอะไรอยากบอกคุณในวันนี้ เขาอยากบอกอะไรคุณอีกค่ะ เขาอยากบอกว่า ฉันฝันถึงคุณมาก มากเกินไป ดูหัวใจความรู้สึกเขามีแต่คุณฝันถึงคุณ อย่างแน่นอนนะคะ เขาตอกย้ำว่าเขาฝันคิดถึงคุณอย่างแน่นอน ถ้าเขากลัวคุณไม่เชื่อเขา เขาบอกว่าอย่างแน่นอน ฉันเสียใจ ให้ฉันได้มีคุณ เหมือนเขาจะทำผิดนะคะ เขาเสียใจ อันนี้เขาก็ขอโทษ อันนี้เขาเสียใจ นี่ที่เขาทำผิด เขาทำไม่ดีนะคะ เขาที่ที่เรื่องราวผ่านมา เขาเขาเสียใจที่เกิดขึ้นในตอนนี้ ให้ให้เขาได้มีคุณ เหมือนเขาอ้อนวอน คำพูดทำร้าย คำพูดเขาทำร้าย หรือเกี่ยวกับคำพูดที่ทำร้ายคุณ คำพูดทำร้ายซึ่งกันและกัน คำแนะนำอย่างมืออาชีพ เขาต้องการคำแนะนำหาทางออก เนี่ยเขาฝันถึงคุณคิดถึงคุณมาก เนี่ยมีอุปสรรคปัญหาเนี่ยเขา ดูอยู่ในความมืดเศร้าๆ เขาเสียใจ ต้องการคำแนะนำ ที่ดีอย่างมืออาชีพหาทางออกได้ดังที่คิดที่ต้องการที่จะเกิดขึ้น แล้วอันนี้เขาบอกว่าคุณ คุณมีตัวเลือก มีคนมาให้เลือกมากมาย มีคนมารักมาชอบคุณมากมาย อุปสรรคปัญหา แล้วเขาก็เสียใจ ทำอะไรไม่ได้ในตอนนี้ คุณทำให้ฉัน อยากทำสิ่งไม่ดี ทำในสิ่งที่ผิด ที่ ที่ไม่ดี เพื่อที่จะได้มีคุณ อ่ะ วันนี้เขาว่า เขาให้ฉันได้มีคุณ คุณคือทุกสิ่งทุกอย่างของฉัน คุณเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเขา นี่เขาว่าคุณผิด ที่เขาที่ที่ผ่านมาที่เขานะคะ เขาเสียใจที่ทำ เขาว่าคุณผิด ฉันแค่ ฝันและปรารถนาทุกสิ่ง เพราะเขาปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นคุณ ปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วเขาต้องการหาทางออก หาคำตอบ คำแนะนำอย่างมืออาชีพ ฉันหวังว่าฉันจะปฏิบัติต่อคุณดีกว่านี้ เขาจะปฏิบัติต่อคุณดีกว่านี้ ฉันเสียใจที่ต้องโกหกคุณ เขาก็เสียใจ แล้วเขาก็บอกเขาเสียใจ ที่เขาไม่ดีกับคุณโกหกคุณ เขาว่าคุณผิด เขาเสียใจ ความ ฉันรู้ว่าฉันเบี่ยงเบนความสนใจคุณ เขารู้เข้าใจที่เขาทำไม่ดีกับคุณ เราจะอยู่ด้วยกัน ฉันรักคุณ เขารักคุณ เขาอยากอยู่กับคุณ อยู่ด้วยกัน มีคุณ อยู่ในชีวิตเขา นี่เขาบอกว่า ฉันรักคุณโดยไม่มีเงื่อนไข เขารักคุณ แล้วเขาก็บอกว่าเขารักคุณโดยไม่มีเงื่อนไข เขาบอกว่าเขาหมกมุ่นอยู่กับงานเพื่อลืมคุณ เพื่อที่จะไม่ได้หมกมุ่นกับคุณ คิดถึงคุณ หลายสิ่งหลายอย่างทำให้ฉันนึกถึงคุณ แล้วเขาก็นึกถึงคุณ คิดถึงคุณ ฉันรู้ว่าฉันทำให้ ทุกอย่างยุ่งเหยิง เพราะอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นเพราะเขา เขารู้ แต่เขาก็ทำ เขาว่าฉันซ่อนอยู่เบื้องหลังวัตถุ เขาอยู่ข้างๆคุณ เขาอยู่เบื้องหลังวัตถุ เขาอยู่ไกลๆคุณ เขาบอก คุณไม่รู้ว่ามันยากแค่ไหนที่จะปล่อยคุณไป เขาอยู่ไกลๆคุณ เขาซ่อนอยู่เบื้องหลังวัตถุ ข้างๆคุณ ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมาและขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ